ในโลกธุรกิจ พนักงานคือต้นทุนอย่างหนึ่ง และทุกๆ ครั้งที่เกิดปัญหาเศรษฐกิจ สิ่งแรก ๆ ที่ทุกบริษัททำคือลดต้นทุน ตัดภาระเกินจำเป็นออกไปให้เบาตัวที่สุด หนึ่งในการลดภาระคือลดพนักงาน ปลดพนักงานออกเพื่อที่ค่าใช้จ่ายจะได้ต่ำลง สอดคล้องกับรายได้ ไม่ต้องถึงเทสลาหรอก เอาแค่ร้านก๋วยเตี๋ยวก็พอ สมมติขายได้วันละหมื่น มีพนักงาน สี่ คน หักลบทุกอย่างแล้ว เหลือวันละพันห้าแต่อยู่ๆวันหนึ่งมีร้านคู่แข่งมาเปิด มีร้านตามสั่ง ร้านหน้ามาเปิด แบ่งลูกค้าไป ยอดขายเหลือวันละห้าหกพัน ในขณะที่ค่าใช้จ่าย ค่าเช่าตึก ค่าแรงพนักงานเท่าเดิม จะอยู่ได้ไง และแน่นอนเจ้าของก็ต้องตัดแขนขาเพื่อรักษาชีวิตตัวเอง ให้พนักงานออกทำกันสองคนผัวเมียไม่ก็เหลือไว้คนหนึ่ง นี่คือความเป็นจริงที่ใครๆก็ทำตั้งแต่ระดับร้านข้างถนนยันโรงงานระดับโลกทำแบบนี้กันหมด ลด ปลดพนักงาน ที่จะสื่อคือ มีอาชีพสำรองยัง มีความรู้ในการหาเงินด้านอื่นยัง ว่างๆ เคยไถโทรศัพท์หาความรู้ใส่ตัวยัง หรือเอาแต่อ่านดราม่าดูแต่เรื่องไร้สาระ เคยคิดกันไหมว่า อายุ สี่สิบห้าห้าสิบ ตกงานขึ้นมา เป็นเราที่ถูกปลด โดนบริษัทเททิ้ง ตอนนั้นจะไปทำมาหากินอะไร เอาเงินไหนผ่อนบ้านรถ เลี้ยงลูก เคยเห็นข่าวไหม โรงงานปลดพนักงานนับพัน ยืนกอดคอกันร้องไห้ นั่นแหละ ถึงวันนั้นจะทำยังไง ที่ร้องไห้ไม่ใช่เพราะจะได้เจอเพื่อนร่วมงานนะ แต่เพราะไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไร มีหนี้ต้องผ่อน รถต้องส่ง มีลูกต้องเลี้ยง และผมอยากจะเตือนว่า งานที่มั่นคง ไม่มีจริงหรอก เงินในบัญชีมากๆต่างหากที่มั่นคง บริษัทระดับโลกปลดพนักงานบ่อยไป ยิ่งมีความรู้ความสามารถที่ใครก็ทำแทนคุณได้จำไว้ คุณไม่ได้สำคัญอะไรในบริษัทเลย คุณตายไปพรุ่งนี้ก็มีคนทำแทนได้ และรู้ไว้เลย แรงงานมนุษย์เป็นแรงงานที่เอาใจยากสุด เรื่องมากที่สุด เสียเงินจ้างแพงสุด เขาถึงพัฒนาหุ่นยนต์มาแทนมนุษย์ไง ไม่ไปงานแต่ง ไม่ไปงานบวช ไม่ต้องพาแฟนไปหาหมอ ไม่มีธุระ ไม่ต้องจ่ายประกันสังคม ไม่ต้องจ่ายชดเชยเมื่อให้ออก คนทุกวันนี้ไม่เคยคิดจะหาความรู้ด้านอาชีพใส่ตัว สนใจเรื่องคนอื่นมากกว่าอนาคตตัวเอง เรียนจบมายังไงอยู่อย่างนั้นไม่คิดพัฒนา ทำงานก็ทำไปวันๆแค่พ้นๆตัวไป แต่เสือกอยากรวย อย่าปล่อยให้ชีวิตเราเป็นแบบนั้น ว่างเปิดดูเลยอาชีพที่เราสนใจทำไงวะ หาวัตถุดิบที่ไหน ขั้นตอนยังไง แล้วลงมือฝึกฝนจนชำนาญเป็นอาชีพได้จำไว้นะครับ เวลาเรือล่ม คนที่รอดคือคนที่ว่ายน้ำเป็น และมีเสื้อชูชีพ นอกนั้นไม่รอด เสื้อชูชีพกับว่ายน้ำเป็น มันก็คือความรู้ด้านอาชีพ อาชีพเสริมนี่แหละ ใครคิดได้ก็ดีใจด้วย คิดไม่ได้ก็อยู่แบบนี้ต่อไป สิริทัศน์ สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด